สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องชันพล Official ครับ บรรยากาศ check sound ครับ ตอนนี้เวลา6:20 น.ครับ จัดการเลย รวดเลย กองไฟกองไฟ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ
พี่เบียร์มีสาวให้เมียหล่อนเลยได้พี่เบียร์
พ่อกระแทสวัสดีจ้า
ครับ
สิให้พ่อสิให้มาไล่น้อง
พูดไปทั้งคนแล้วแม่ โอ้ย
ไปแล้ว เด็กตาดำดำกอดพูดมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พอ ฝากน้องเจียงลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงทำแก้บุตรมสามงานน้ำเสียงใจที่มี บอกรักความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สับสนเก็บปากเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน ความตกอยู่หลังห้าน เหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พอพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ยืนมองภาวนา น้ำลงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือนางหมอลำชา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทื่อมี
ดังดีเดี๋ยวเขาก็ลดเสียง นี่ราคาขอ
ลำจบอยู่หลัง ห้านเหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ยืนคงยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอรำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลำด่วนลำจา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนก่อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทื่อมี FC นำเขา กราบลงตักลงฟ้า ให้ซอยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หัน
จับแก้ว
อ่อนซ้อนเคียงเสียง เคียงเสียงไปว่าคักว่าบ่เนี่ยเถอะ
คอย เฮ็ดวงสามไปนะ
เออ
เอาแต่เครื่องเสียงตั้งไว้อย่างเดียว
ซื้อวางเลย
ฮะ
ซื้อวง
เจ๊งไม่เจ๊งมาท่านสิ
โอ้พ่อเอกมาแล้วครับ
นี่
นี่สวัสดีครับ
บัตรครับบัตรใครสนใจบัตรครับบัตรละ120นะครับผม
มาถึงหน้างานครับซื้อบัตร ปีใหม่ นะครับงานปีใหม่บ้านหนองคูนะครับขึ้นบ้านใหม่น้องหญิง
พร้อมลายเซ็นนะครับผม
นะครับ
บัตรผ้าป่าสามัคคีนะครับ
120บาท
พร้อมลายเซ็นพร้อมคำอวยพร ใครจะ
พ่อกันชัยสวัสดีจ้าตามอยู่นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ จ้าขอบคุณครับตามหวยเหรอ
ตามหวย
สวัสดีครับ พี่ตามหรือไม่ตามอะไรเนาะตามหวยเนาะ
จ้า อันนี้ใส่อย่างจ้ะเนี่ย ใส่หน่อยพวกใส่เอว พ่อชายถ่ายรูปหน่อย
คือไก่แท้อันวิดีโอตอนนั้น
ไหนกดใส่นี่
เออ ครับผมสวัสดีครับ จ้าจ้า พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ